สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ mattmass นะครับกับ Monster Hunter Rise Video ครับผมและคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงตัวของ Quest Event ตัวแรกของเกม Monster Hunter Rise นั่นเองนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามาทำความรู้จัก Quest Event กันก่อนนะครับว่ามันคืออะไร Quest Event เนี่ยหลักๆแล้วมันก็คือกิจกรรมเพิ่มเติมนะครับที่ทาง Capcom เนี่ยเขาได้ปล่อยลงมาในเกมในภาคต่างๆก็จะมี Quest Event แตกต่างกันไปหมดเลยนะครับรางวัลหลักๆที่จะได้มาจาก Quest Event ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชุดเซต layer นะครับชุดเซตทางฝั่งของสวยงามหรือว่าอาจจะมีอาวุธที่เป็นอาวุธแปลกๆที่ไม่ได้เป็นอาวุธ meta แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอาวุธที่แบบสายฮาสายน่ารักอะไรประมาณนี้นะครับณตอนนี้ปัจจุบันที่ผมได้ทำคลิปนี้ออกมานะครับ Quest Event ตัวแรกก็ได้ลงมาในเกมให้เราได้ดาวน์โหลดกันแล้วนะครับ ซึ่งตัวของ Quest Event เนี่ยในภาค Rise มันจะทำงานต่างจากภาค World นะครับก่อนหน้านี้ในภาค World เนี่ย Quest Event เขาจะมาเป็นรอบๆนะครับจะมาเป็นระยะเวลาบอกว่ามาวันที่สิบถึงวันที่ยี่สิบอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะ rerun ไปเรื่อยๆไม่สามารถเล่นได้ตลอดแต่ต่างกันนะครับภาค Rise Quest Event เขาจะมาให้เราในรูปแบบของการดาวน์โหลด Able Content หรือว่า ดี แอล ซี นะครับหลังจากที่เราดาวน์โหลดตัวของ Quest Event มาไว้ในเครื่องเราเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราสามารถเล่น Quest Event ตัวนี้กี่รอบเลยก็ได้นะครับไม่มีเน็ตก็เล่น Quest Event ตัวนี้ได้เช่นกัน ซึ่งวิธีการดาวน์โหลดเนี่ยให้เรามาคุยกับแมวที่อยู่ตรงกลางเมืองนะครับตรงกลางหมู่บ้านแมวไปรษณีย์เลือกมาที่หัวข้อ Add-on Content นะครับก็จะมีตัวของ Quest Event ขึ้นมาให้เราดาวน์โหลดเลยหลังจากที่เราทำการดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วเนี่ยตัว Quest Event ก็จะไปอยู่ที่ Hub Quest ของเรานะครับเราสามารถเลือก Quest ผ่านได้จาก Hub Quest เลยซึ่ง Quest Event ตัวแรกที่ลงมาให้เราได้เล่นกันในวันนี้นะครับจะมีชื่อว่า Out of Sight Out of My Eyes ครับผมจะเป็น Quest ที่ให้เราออกไปจัดการกับเจ้า Threatanodon นะครับใน map Lava Cavern ซึ่งตัว Quest เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับแค่จัดการ Threatanodon ให้ได้แค่นั้นเองซึ่งรางวัลเนี่ยคือ Creature ตัวใหม่นะครับเป็นท่าใช้คาถานินจานินจิตสุ ซึ่งตัวของ Creature เนี่ยมันจะอยู่ใน chat menu นะครับเราต้องเข้าผ่านทาง chat menu ก่อนถึงจะสามารถเรียกใช้ตัวของท่าได้นะครับหรือไม่เราสามารถเซตให้มันไปอยู่ในช่อง Radial Menu ของเราก็ได้เช่นกันนะครับก็ลองไปดาวน์โหลดมาทำกันดู วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับมาอธิบายเรื่องของ Quest Event นิดหน่อยว่าต้องไปดาวน์โหลดอะไรยังไงตรงไหนนะครับอันนี้ก็เป็น Quest Event ตัวแรกตอนนี้ยังเข้ามาแค่ Quest Event เดียวนะครับส่วน Quest Event ที่สองที่เขาได้บอกมาแล้วเนี่ยที่เป็น Quest Event ทางฝั่งของไอเทมที่เป็นแว่นให้เราใส่นะครับยังไม่ได้ลงมาก็เดี๋ยววันไหนเขาอัปเดตมาผมก็จะมาบอกกันนะครับโอเคถ้าไงวันนี้ขอตัวก่อนแล้วดีกว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนนะครับสวัสดีครับ